ซ่งชูอี บทที่สามร้อยเจ็ดสิบหกได้โปรดเจ้าปล่อยนางไป ชายที่นำทหารม้าเหล็กคลุมหน้าด้วยผ้าสีดำ เผยให้เห็นเพียงคิ้วตาเส้นผมปล่อยสยายอยู่ในสายลมหิมะบนหน้าผากที่ละลายเนื่องจากอุณหภูมิของร่างกายผสมกับเหงื่อจนทำให้ผมเปียก แม้จะเป็นเช่นนี้ก็ยังไม่สามารถซ่อนเร้นความสง่างามของเจ้าตัวได้ เจ้าอีโหลวอกลับมาอย่างไม่ลังเล เขาไม่รู้ว่าเขาสามารถเชื่อคำพูดของชูหลี่จีได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาสามารถละทิ้งทุกอย่างในโลกนี้ได้เพียงเพื่อได้กุมมือของซ่งชูอี เขาจะยอมแพ้ไม่ได้ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าเดิมพัน วันรุ่งขึ้นหิมะหยุดตก ในที่สุดอิงซื่อที่อยู่ในอาการหมดสติก็ฟื้นขึ้นมา เขาเขียนพินัยกรรมเมื่อหลายปีก่อน งานศพก็ถูกตระเตรียมไว้แล้วพอสมควร แม้ว่าจะหลับตาลงตอนนี้ก็จะไม่เกิดเรื่องโกลาหลขึ้น ขันทีเถา อิงซื่อวางพู่กันลงส่งแผ่นไผ่ให้เขา อ่านเถิด ด้านนบนมีคำพูดไม่กี่คำลายมือยังคงแข็งแรงและทรงพลังขันทีเถาเอ่ยด้วยความประหลาดใจ ฝ่าบาท ไม่ต้องพูดมากไปทำตามความตั้งใจของกว่าเหริน อิงซื่อไอสองสามทีหลังจากสงบลมหายใจได้แล้วก็เอ่ยขึ้น ไปเรียกท่านมหาเสนาบดีฝ่ายขวาเข้ามา พะยะค่ะ ขันทีเถาเก็บแผ่นไม้ไผ่ไว้ในอก ออกไปเรียกชูหลี่จี เสด็จพ่อท่านฟื้นแล้ว อิงตั้งเข้ามาเมื่อเห็นอิงซื่อพิงอยู่บนเตียงก็ดีใจสุดขีดจนหลั่งน้ำตา อิงซื่อขมวดคิ้ว เป็นลูกผู้ชายจะร้องไห้ง่ายๆได้อย่างไร อิงซื่อเช็ดเช็ดหน้าลวกๆ ความกตัญญูมาก่อนลูกเป็นห่วงเสด็จพ่อ เช่นนั้นรอให้ข้าตายค่อยร้องก็ยังไม่สาย อิงซื่อกล่าวอย่างหัวเสีย เสด็จพ่อข้ากลัว อิงตั้งนั่งลงบนราวเตียงกุมมือของอิงซื่อแน่นพ่อของเขามักจะมีใบหน้าเย็นชาทำงานด้วยความเรียบร้อยเด็ดขาด ทั้งยังเข้มงวดทว่าเขารู้ว่าที่จริงแล้วเสด็จพ่อรักเขามาก ดังนั้นเขาจึงไม่เคยกลัว เจ้าเห็นว่าข้ายังไม่ตายจึงจงใจมาทำให้อายุของข้าสั้นลงหรือ อิงซื่อเอ่ยเฉยเมย ไปซะ อิงตั้งไม่กลัวกล่าวด้วยรอยยิ้ม ลูกเห็นเสด็จพ่อยังมีแรงด่าคน ในใจก็รู้สึกสงบมากแล้ว อิงซื่อนวดคลึงคิ้วนึกถึงตอนที่อิงตั้งยังเป็นเด็กนั้นว่านอนสอนง่าย นับตั้งแต่เปลี่ยนให้ซ่งหวยจินเป็นอาจารย์แล้วก็กลายเป็นคนหน้าด้าน ไม่เพียงเท่านั้น เขายังสามารถรับรู้ถึงความอ่อนโยนน้อยนิดในหัวใจของเขาได้ คิดคิดดูแล้วความสามารถเช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีกระมัง ฝ่าบาทมหาเสนาบดีฝ่ายขวามาแล้วพะยะค่ะ ขันทีเถาเอ่ย อิงซื่อไล่อิงตั้งออกไปสั่งให้ชูหลี่จีเข้ามาและคุยกับเขาตามลำพัง การสนทนาจบลงเมื่ออิงซื่อหลับไปอีกครั้งในกลางดึก เจ้าอีหลัววอเดินทางโดยไม่หยุดพัก ในที่สุดก็สามารถมองเห็นนครเสียนหยางที่ล้อมรอบไปด้วยหิมะสีขาวโพลนในยามวิกาลจากระยะไกล เมื่อเสียนหยางปรากฏสู่สายตาจู่ๆหัวใจของเขาก็สงบลงสั่งให้หาที่พักผ่อนชั่วคราวจนรุ่งสาง ทหารม้าเหล็กเกินครึ่งล้วนเป็นลูกน้องผู้ภักดีของเจ้าอีโหลวอการเปลี่ยนแม่ทัพใหญ่ในครั้งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับทหารม้าเกราะดำเป็นอย่างมากรองแม่ทัพหลายคนไม่เข้าใจสถานการณ์แต่ก็สามารถรับรู้บรรยากาศที่กดดันล่าสุดในราชสำนักได้อย่างคลุมเครือเพราะความกังวลที่อธิบายไม่ได้นี้พวกเขาจึงจัดเตรียมนักสู้ที่ดีที่สุดในกองทัพเพื่อคุ้มกันเจ้าอีโหลวอไปตลอดทาง ด้วยเหตุนี้ซ่งเจียนที่ติดตามมาตลอดทางกลับไม่เคยพบโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดเลย คำสั่งของซ่งเจียนจากซ่งชูอีคือปกป้องเจ้าอีโหลวอและหยุดยั้งไม่ให้เขากลับมายังเสียนหยางหลังจากการสังเกตในช่วงเวลานี้ซ่งเจียนคิดว่าเจ้าอีโหลวอปลอดภัยอย่างมากหากมีคนคิดที่จะฆ่าเขาทหารเกราะดำจะต้องปกป้องเขาด้วยชีวิตอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เสียนหยางอยู่ตรงหน้าแล้วถ้าไม่ยับยั้งมันก็จะสายเกินไป ซ่งชูอีเคยสั่งซ่งเจียนไม่ให้ปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าอีโหลวอแต่ท่ามกลางความอับจนหนทางนี้ก็ยังคงรู้สึกว่าการป้องกันไม่ให้เข้านครสำคัญกว่า ครั้นตัดสินใจแล้วซ่งเจียนก็ควบม้าไปยังสถานที่ที่เจ้าอีโหลวอพักผ่อนลงจากม้าแล้วเดินเข้าไปในระยะห่างออกไปร้อยจ้างงอ ใครนะเสียงคำรามรุนแรงทะลุม่านหิมะซ่งเจียนอดที่จะถอนหายใจมิได้สมกับเป็นทหารเกราะดำผู้แข็งแกร่งจริงๆเขายังคงมั่นใจในศิลปะการต่อสู้ของเขาทว่าเขาสามารถเข้าใกล้ได้ในระยะห้าจ้างงอเท่านั้น ท่านแม่ทัพซ่งเจียนเอ่ยปากเจ้าอีโหลวอขมวดคิ้วหันหน้ามองไปยังที่มาของเสียง ซ่งเจียนลุกยืนขึ้นจากหิมะร่างกายที่เรียวยาวของเขาเหมือนไม้ไผ่สีดำที่ปักอยู่บนหิมะ เจ้าอีโหลวอโยนถุงสุราทิ้งแล้วลุกขึ้นยืนเอ่ยด้วยเสียงเย็นชาเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ซ่งเจียนรู้สึกได้ถึงพลังสยบศัตรูที่เล็ดลอดออกมาจากร่างของเจ้าอีโหลวอแต่ก็ไม่พลาดความตื่นตระหนกที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงตึงเครียดนั้นดังนั้นซ่งเจียนจึงตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงส่วนหนึ่งท่านแม่ทัพข้าน้อยต้องการพูดกับท่านเป็นการส่วนตัว คนรอบข้างเห็นว่าเจ้าอีโหลวอพยักหน้าก็ถอยออกออกไปสามจ้างงอแต่ไม่ได้ละความสนใจออกไปจากเจ้าอีโหลวอเลย หวยจินส่งเจ้ามาเพราะเหตุใดเมื่อซ่งเจียนเดินเข้าไปใกล้เจ้าอีโหลวอก็กดเสียงต่ำถาม ซ่งเจียนกล่าว นายท่านสั่งให้ข้ามาบอกท่านนะว่าห้ามเข้านครเด็ดขาด หวยจินไม่เป็นไรนะเจ้าอีโหลวอสงสัยซ่งเจียนไม่สามารถแอบเข้าไปในกองทัพได้และไม่รู้ว่าทำไมเจ้าอีโหลวอจึงกลับมากระทันหันทว่าดูจากการแสดงออกของเจ้าอีโหลวอในตอนนี้จะต้องเป็นเพราะซ่งชูอีเกิดเรื่องแน่ๆความคิดที่สับสนวุ่นวายปรากฏขึ้นเขาตัดสินใจที่จะเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าซ่งชูอีสามารถแก้ปัญหาได้ดังนั้นจึงกล่าวไปตามตรงทุกอย่างเป็นเหมือนปกติขอรับ ข้าได้รับจดหมายที่มหาเสนาบดีฝ่ายขวาส่งมาอย่างลับๆกล่าวว่าหวยจินถูกกักตัวอยู่ในวังในนั้นบอกว่าเป็นราชโองการของฝ่าบาทให้ข้ากลับมาเจ้าอีโหลวอลาว ซ่งเจียนเอ่ยกระซิบได้โปรดให้อภัยที่ข้าน้อยกล่าวตามตรงเห็นได้ชัดว่ามีคนจัดฉากเพื่อยืมวิธีของคนอื่นในการแก้ไขแผนการตัวเอง นายท่านมีสติปัญญาเป็นเลิศบวกกับได้วางแผนเป็นเวลานานหลายปีจะต้องถอยด้วยกำลังทั้งหมดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หากท่านแม่ทัพตกหลุมพรางแผนการของนายท่านก็จะถูกยับยั้ง เจ้าอีโหลวอกังวลปัญหานี้ตลอดเวลาดังนั้นแม้ว่าจะมีป้ายราชโองการและสามารถเข้านครได้ช่วงดึกเขาก็ไม่กระตือรือร้นที่จะทำมันเขากลัวว่าตนเองจะตัดสินใจผิดพลาดและดึงซ่งชูอีลงคลองมาด้วย ซ่งเจียนเอ่ยข้าน้อยกับท่านแม่ทัพร่วมมือกันข้าทหารเกราะดำยี่สิบคนก็ไม่เป็นปัญหาจากนั้นพวกเราค่อยซ่อนตัวแอบสืบข่าวคราวของนายท่านเมื่อมั่นใจว่านายท่านออกจากนครแล้วค่อยล่าถอยออกมา เจ้าอีโหลวอเงียบงันผู้คนใต้ล่าต่างยอมจำนนและเกรงกลัวผู้สูงศักดิ์เข้ากระดูกการศึกษาในสมัยเด็กๆของเจ้าอีโหลวอแทบจะเหมือนองค์ชายทั่วไปการใช้ชีวิตอยู่ในป่าเป็นเวลาหลายปีได้เพิ่มความดุร้ายให้กับความสูงศักดิ์นี้หลังจากกว่าสิบปีขององค์การต่อสู้ก็ทำให้เขาใจเย็นมากขึ้นและมีบุคลิกแห่งความเป็นกษัตริย์มากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้เขายังได้รับความเคารพและความภักดีจากผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอย่างจริงใจทั้งยังเป็นเพราะเขาสามารถต่อสู้และล่าถอยไปพร้อมกับทหารร่วมเป็นร่วมตายปฏิบัติต่อนายทหารที่มีตำแหน่งต่ำที่สุดในฐานะมนุษย์ความภักดีในกระดูกของเขาแพร่กระจายไปยังทุกคนเสมอมันคือมิตรภาพที่ถูกล้างด้วยเลือดอย่างแท้จริงบัดนี้จะให้เขาฆ่าพี่น้องที่ติดตามเขาจะให้เขาทำได้อย่างไร ทว่าเจ้าอีโหลวอก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเลือกอะไรระหว่างเขากับต้าฉิน พวกเจ้าทุกคนก้าวเข้ามาเจ้าอีโหลวอเอ่ยเสียงดังพวกเขาเข้ามาในด่านฮานกูเบาะแสถูกเปิดเผยมานานแล้วจะฆ่าคนปิดปากในตอนนี้ก็ไม่มีความหมายเท่าใดนักเมื่อทุกคนเข้ามาใกล้เจ้าอีโหลวอก็พูดต่อฝ่าบาทต้องการฆ่าข้าบัดนี้ข้าอยู่ในสถานการณ์แห่งความเป็นและความตายข้าตัดสินใจที่จะออกไปหากพวกเจ้าขัดขวางก็จะเป็นศัตรูของข้า พูดจบก็ยกจี้ชางขึ้นตรงหน้าแม้ว่าจะเป็นศัตรูแต่เจ้าอีโหลวอก็จะให้สิทธิ์พวกเขาเลือก ทุกคนประหลาดใจมีคนพูดขึ้นอย่างเหลือเชื่อท่านแม่ทัพแสดงความกล้าหาญในการต่อสู้เพื่อต้าฉินฝ่าบาทจะลงมือฆ่าได้อย่างไรเป็นการยั่วยุของคนชั่วหรือเปล่า ทุกคนมองซ่งเจียนด้วยสายตาที่ไม่ดีนักโดยทั่วไปแล้วชาวฉินเป็นคนตรงไปตรงมาและเรียบง่ายในอารมณ์พวกเขาไม่รู้หนังสือไม่เข้าใจหลักการยิ่งใหญ่แต่จิตใจกลับบริสุทธิ์พวกเขาจะไม่มีทางรู้ว่าจิตใจและวิสัยทัศน์ระยะยาวของอิงซื่อซับซ้อนเพียงใด ถ้าต้องการหยุดข้าเพื่อต้าฉินก็วาดดาบมาเถิด เจ้าอีโหลวอเอ่ย ทุกคนมองหน้ากันชะงักงันเช่นนี้ครู่หนึ่งมีคนขว้างดาบของเขาไปที่เท้าของเจ้าอีโหลวอข้าน้อยไม่เป็นศัตรูกับท่านแม่ทัพ คำสั่งที่พวกเขาได้รับคือปกป้องเจ้าอีโหลวอไม่มีใครสั่งให้พวกเขาทำอย่างอื่นนอกจากนี้เจ้าอีโหลวอยังคงเป็นแม่ทัพแห่งต้าฉินไม่ใช่นักโทษแม้ว่าเขาจะปล่อยไปในวันนี้มันก็ไม่ใช่อาชญากรรมใหญ่โตอะไร ทุกคนขว้างดาบลงขณะที่เจ้าอีโหลวอกำลังจะจากไปก็มีเสียงกรอบแกรบดังขึ้นในหิมะไม่รู้ว่าคนในชุดดำยี่สิบกว่าคนโผล่ออกมาจากไหนล้อมทุกคนไว้ตรงกลางอย่างรวดเร็ว ผู้อารักขาลับมีคนจำสถานะของคนในชุดดำเหล่านี้ได้จึงตระหนักขึ้นได้ว่าท่านอ๋องอาจต้องการฆ่าเจ้าอีโหลวอจริงๆลูกศรหน้าไม้พุ่งออกไปเสียงดังฟิวเจาะทะลุเสื้อเกราะของทหารชุดเกราะนายหนึ่ง ยกดาบขึ้นเจ้าอีโหลวอคำรามทุกคนมีปฏิกิริยายกลูกศรเข้าต่อสู้ทันทีการเคลื่อนไหวของผู้อารักขาลับรวดเร็วมากเพียงระยะเวลาสั้นๆก็ทำให้เจ็ดแปดคนล้มลงไปแล้วทหารชุดเกราะที่เหลือดวงตาแดงก่ำพวกเขาไม่เข้าว่าเหตุใดท่านอ๋องจึงต้องการสังหารวีรบุรุษแต่ก็เห็นได้ชัดว่าหากไม่ขัดขืนก็จะตายในไม่ช้าสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดกระตุ้นความแข็งแกร่งในร่างกายพวกเขาทะลวงเข้าไปด้านหน้าของมือธนูผู้อารักขาลับภายในอึดใจเดียว ผู้อารักขาลับทุกคนมีศิลปะการต่อสู้แต่กองทัพเกราะดำเหล่านี้ก็เป็นนักรบเช่นกันไม่ต้องพูดถึงประสบการณ์การต่อสู้ระยะประชิดในสนามรบซึ่งอยู่เหนือกว่าผู้อารักขาลับเล็กน้อย สองฝ่ายกำลังต่อสู้กันทหารชุดเกราะสีดำสามารถรับมือได้ในตอนแรกแต่เพราะว่ามีจำนวนคนน้อยจึงล้มลงทีละคนในไม่ช้า เจ้าอีโหลวอพบว่าผู้อารักขาลับหลีกเลี่ยงเขาระหว่างการต่อสู้ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเขาจึงมั่นใจว่าซ่งชูอีปลอดภัยดีหากพวกเขาสามารถควบคุมซ่งชูอีได้จริงคงไม่ต้องการที่จะจับเป็นเขาแน่ หยุดก่อนจู่ๆก็มีใครบางคนตะโกนขึ้นไม่ไกลผู้อารักขาลับวางมือพร้อมกันแล้วถอยออกไปสองจ้างอ เจ้าอีโหลวอกับซ่งเจียนยืนค้ำดาบอยู่ด้วยกันเห็นเพียงกว่าสองร้อยคนกำลังขี่ม้ามาทางนี้ในพริบตาก็ล้อมรอบเจ้าอีโหลวอและซ่งเจียนเอาไว้และในเวลานี้ไม่มีกองทัพเกราะดำเหลืออยู่อีกแล้ว กำแพงมนุษย์ถูกเปิดออกชายผิวดำร่างสูงในชุดสีดำทะมัดทะแมงเดินเข้ามาในวงล้อมของสงครามเขาดึงหน้ากากลงเผยให้เห็นใบหน้าที่เจ้าอีโหลวอคุ้นเคยยิ่งเขาเดินเข้าไปเรื่อยๆตามลำพังโดยไร้อาวุธติดมือ ท่านมหาเสนาบดีฝ่ายขวาเจ้าอีโหลวอหยุดการก้าวเดินของเขาอย่างเย็นชา ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ชูหลี่จีแบมือออกเพื่อแสดงให้เห็นให้เห็นว่าตนไม่มีอาวุธ เพราะว่าข้ายังต้องรอให้เจ้าไปช่วยหวยจิน ท่ามกลางสายลมและหิมะที่โหยหวนแววตาของชูหลี่จียังคงอ่อนโยนเหมือนเช่นเคย หวยจินไร้อาวุธหมดหนทางสู้ทั้งยังมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับท่านอ๋อง ท่านอ๋องต้องการให้นางเป็นไท่โฮ่วเพื่อช่วยองค์รัชทายาทต่อไป เงื่อนไขก็คือต้องฆ่าเจ้าทว่านางเป็นตายอย่างไรก็ไม่ยอม ชูหลี่จีจ้องมองใบหน้าของเจ้าอีโหลวอ พูดต่อว่าเจ้าเคยเป็นกษัตริย์แห่งรัฐเจ้า ศักดิ์ศรีของเจ้าในกองทัพฉินความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับซ่งหุยจิน ท่านอ๋องยอมรับเจ้าไม่ได้แน่ คนที่ท่านอ๋องรับไม่ได้ ที่ผ่านมาก็มีเพียงเจ้าเท่านั้น หากเจ้ายื้อซ่งหวยจินไว้สุดท้ายแล้วพวกเจ้าสองคนก็มีแต่ตายเท่านั้น ชูหลี่จีหลุบตาลงพลางทอดถอนใจ ปล่อยนางไปเถิดบทที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแผนการสุดท้ายนี้ หมอกไปที่พ่นออกมาจากปากหายไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางสายลมแรง เจ้าอีโหลวอเม้มริมฝีปากแน่นมือที่กุมดาบจี้ชังมีเส้นเอ็นปูดขึ้น เจ้าอีโหลวอนิ่งงันไปชั่วขณะก่อนที่จะเอ่ยอย่างสงบนิ่ง พวกเจ้าคิดจะให้ข้าฆ่าตัวตายหรือ ชูหลี่จีเบือนหน้าหนี เปล่า การที่วีรบุรุษฆ่าตัวตายผู้คนอาจคิดว่าเขาถูกฆ่าปิดปาก หากแพร่กระจายออกไปชื่อเสียงของรัฐฉินก็จะไม่ใคร่ดีนัก เจ้าจงไปที่พระราชวังด้วยดาบในมือของเจ้า นี่มันความผิดฐานกบฏเชียวนะ เจ้าอีโหลวอสยะยิ้ม ที่แท้ก็มีความตั้งใจเช่นนี้นี่เอง ชูหลี่จีอยู่ห่างจากพวกเขาไม่ถึงจ้างงอ ไร้การป้องกันซ่งเจียนก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแล้วจ่อดาบไปที่คอของเขา จ้องมองไปยังผู้อารักขาลับ พวกเจ้าถอยออกไปไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเขาเสีย ศิลปะการต่อสู้ของเขาสูงกว่าผู้อารักขาลับมาก การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วทำให้กลุ่มที่ปิดล้อมไม่มีเวลาตอบโต้ ในที่สุดหินก้อนใหญ่ในใจของชูหลี่จีก็เบาบางลง ท่านแม่ทัพพวกเราไปกันเถิด ซ่งเจียนลากชูหลี่จีมาใกล้เจ้าอีโหลวอ ผู้อารักขาลับได้รับคำสั่งลับว่าห้ามฆ่าเจ้าอีโหลวอ อีกทั้งซ่งเจียนและชูหลี่จีก็อยู่ใกล้กันมากจนไม่อาจลงมือได้ ทำได้เพียงเฝ้าดูพวกเขาจากไป ทั้งสองคนจับชูหลี่จีเป็นตัวประกันออกไปไกล เจ็ดถึงแปด ลี้ พวกเขาแทบจะหมดเรี่ยวแรงทำได้เพียงหาที่เงียบๆเพื่อขุดถ้ำหิมะและซ่อนตัว ท่านมหาเสนาบดีฝ่ายขวา เจ้าอีโหลวอสะบัดดาบของซ่งเจียนออก เหตุใดท่านจึงไม่ตอบโต้ คนอื่นไม่รู้ว่าศิลปะการต่อสู้ของชูหลี่จีนั้นแข็งแกร่ง ทว่าเจ้าอีโหลวอรู้ดีว่าแม้ศิลปะการต่อสู้ของชูหลี่จีไม่เทียบเท่าซ่งเจียน แต่หากเขาตั้งใจที่จะตอบโต้จริงๆซ่งเจียนก็ไม่สามารถควบคุมเขาอย่างง่ายดายเช่นนี้ เจ้าไปเถิด ชูหลี่จีกล่าวด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่าย เมื่อครู่ที่ข้าพูดล้วนเป็นการหลอกเจ้า ฝ่าบาทจะไม่ปล่อยเจ้าหรือหวยจินไปแม้แต่คนเดียว ชีวิตของหวยจินอยู่ในรัฐฉินข้าไม่คิดว่านางจะมีข้อตำหนิใดๆแต่ว่าข้าคบกับนางมาหลายปีรู้ว่านางรู้สึกละอายใจต่อเจ้าแต่ก็ทิ้งเจ้าไม่ลง สิ่งที่ข้าสามารถทำให้นางได้ก็มีเพียงเท่านี้ เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป คิดเสียว่าทำเพื่อหวยจิน ชูหลี่จีพลิกมือคว้าดาบของซ่งเจียน แทงเข้าที่หน้าอกของตัวเองอย่างไร้ความปราณี ท่านมหาเสนาบดีฝ่ายขวา เจ้าอีโหลวอประคองเขา ข้าไม่เหมาะที่จะเป็นกุนซือจริงๆ ชูหลี่จีหัวเราะเยาะตัวเองดึงดาบออกมาทรุดตัวลงกับพื้นตามความช่วยเหลือของเจ้าอีโหลวอ เลือดสดสดไหลชุ่มหิมะสีขาว ถ้าเขาสามารถรักษาคุณธรรมและละทิ้งสิ่งเล็กน้อยได้จริง ในตอนนั้นอาจารย์ก็คงจะไม่ตั้งชื่อเขาว่า ซิงโสวอ เพื่อเป็นการย้ำเตือนแล้วเขาเป็นผู้มีปัญญาในสายตาผู้อื่นแต่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าตนเป็นผู้พ่ายแพ้ คุณธรรมอันยิ่งใหญ่ไร้ความปราณี เขาต้องการทิ้งภาระของความเสน่หาและมีจิตใจเด็ดเดี่ยวเช่นเดียวกับอิงซื่อแต่เขากลับทำไม่ได้ อย่างไรก็ดีโลกใบนี้จะสมบูรณ์ทั้งสองด้านได้อย่างไร ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเขาไม่เพียงผิดหวังต่อความรัก ทั้งยังผิดหวังต่อใต้ล่าอีกด้วย ชูหลี่จีหยิบผงยาออกจากแขนเสื้อและทาลงบนแผล บัดนี้ท่อนล่างของเขาเต็มไปด้วยเลือดแล้ว ไปเถิดผู้อารักขาลับมีวิธีตามมาหาคนข้าเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดเช่นนี้ คิดว่าไม่ถึงหนึ่งเคอก็จะถูกพบตัวแล้ว ชูหลี่จีกล่าว เจ้าอีโหลวอเอ่ยด้วยความโมโห เหตุใดต้องฆ่าหุยจินด้วย นางภักดีต่อรัฐฉินเสมาอามาอิงซื่อตาบอดไปแล้วหรือ ฝ่าบาทไม่มีวันเชื่อคนอื่นโดยปราศจากเงื่อนไข ข้าเป็นน้องชายแท้ๆของฝ่าบาทเขายังใช้ประโยชน์จากข้านับประสาอะไรกับซ่งหวยจินเล่า ชูหลี่จีเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะมาโดยตลอด เพื่อประโยชน์ของต้าฉินแล้วเขาเต็มใจที่จะผูกพันกับอิงซื่อเสมาอามาดังนั้นอิงซื่อจึงเชื่อใจเขา เขาสงสารเจ้าอีโหลวอแต่ก็จำเป็นต้องโหดร้าย ฝ่าบาทเข้าใจหวยจินดีกว่าเจ้า เขารู้ว่าเหตุใดนางถึงพยายามอย่างเต็มที่เขาจึงไม่สามารถทนต่อนางได้อีก นับตั้งแต่ตอนที่จวงจือตัดนิ้วแทนนาง ฝ่าบาทได้กุมชีวิตของหวยจินไว้ในมือของเขาแล้ว พร้อมที่จะเอาไปได้ทุกเมื่อหวยจินก็เข้าใจเช่นกันดังนั้นนางจึงวางแผนที่จะล่าถอยไม่ใช่หรือ โลกแห่งสันติสุขที่อธิบายไว้ในตอนท้ายของทฤษฎีโค่นรัฐฉบับปลอมนั้นคือเป้าหมายของนางและความปรารถนาของจวงจือ นางแบกรับความคาดหวังของอาจารย์ไว้และมีความมุ่งมั่นของตัวเอง ตราบใดที่มีชีวิตอยู่ได้อีกหนึ่งวันนางก็จะไม่ยอมแพ้ สำหรับรัฐฉินมันเป็นเพียงหนึ่งในตัวเลือกของนางเท่านั้น อิงซื่อเห็นสิ่งนี้ชัดเจนตั้งแต่นั้นมาหากกษัตริย์องค์ต่อไปมีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์โดยรวมเขาก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าซ่งชูอีและเจ้าอีโหลวออิงตั้งมีความเกลียดชังอย่างชัดเจนแต่กลับไม่มีความสามารถในการแยกแยะหากเขาเชื่อซ่งชูอีก็จะถูกซ่งชูอีควบคุมได้ง่ายถ้าวันหนึ่งฟังคนใส่ร้ายแล้วกลับลำไล่ซ่งชูอีไปยังรัฐอื่นซ่งชูอีก็จะยอมแพ้เช่นนั้นหรือ ไม่มีทางคนที่นั่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดนั้นสามารถมองเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นหัวใจของผู้คนเปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึงอิงซื่อเห็นมานักต่อนักแล้ว เขาไม่มีความเศร้าโศกในใจครั้นเดินมาถึงตรงนี้หรือ เขาเสียสละเรื่องส่วนตัวทุ่มเทเวลาทั้งหมดของเขาเลือดที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นของเขาความทะเยอทะยานของเขาเขาเหวี่ยงแหค้นหาผู้มีพรสวรรค์ในใต้หล้าพร้อมที่จะทำการต่อสู้ครั้งใหญ่อย่างไรก็ดีทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นก็กำลังจะจบลงเสียแล้ว ไม่ว่าจะสู้แค่ไหนก็สู้ชะตากรรมไม่ได้ชูหลี่จีตัดพ้อว่าหากสวรรค์ให้เวลาอิงซื่ออีกสักหลายสิบปีเมื่อพวกเขาแก่ชราแล้วว่าจะต้องสามารถจากไปด้วยโรคชราได้อย่างแน่นอน นิ้วของเจ้าอีโหลวอลูบผ่านจี้ชางแผ่วเบาในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะทิ้งนางตามลำพังได้อย่างไร เขาเหมือนจะพูดให้ตัวเองฟังแต่ก็เหมือนพูดให้ชูหลี่จีฟังจนป่านนี้ข้ายังไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุ้มค่ากับการทำงานหนักของนางแต่ข้ารู้สึกได้ถึงความเปล่าเปลี่ยวของนางดังนั้นข้าจะต้องยืนในที่ที่นางสามารถเอื้อมถึงได้ทันทีที่หันกลับมาหากข้าสามารถมองเห็นนางได้ก็สบายใจแล้วแม้ว่าจะเป็นเพียงเบื้องหลังก็ตาม น้ำเสียงของเขาไพเราะมากมันช่างทำให้ผู้คนรู้สึกซาบซึ้งเมื่อเขากล่าวคำเช่นนั้น ชูหลี่จีคบหากับซ่งชูอีมาสิบสองปีเขาทรยศนางแต่นางก็ยังคงสง่างามและสงบนิ่งเห็นได้ชัดว่านางเป็นคนประเภทเดียวกันกับอิงซื่อแต่ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดคนที่เย็นชาเช่นนี้จึงไม่สามารถปล่อยเจ้าอีโหลวอไว้ตามลำพังได้ เจ้าชูหลี่จีไม่รู้ว่าควรจะเกลี้ยกล่อมอย่างไรดีเขาไม่เคยสัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้เขาจึงไม่เข้าใจบางทีการอยู่และตายด้วยกันก็เป็นความสุขแบบหนึ่งบัดนี้ข้าทำเต็มที่แล้วเจ้าตัดสินใจเองเถิด จุลภาคจุลภาคพระราชวังเสียนหยางอิงซื่อเอนกายอยู่บนเบาะที่นั่งใบหน้าเย็นชาและผอมบางไร้ซึ่งการแสดงออกเพียงแค่เงยหน้ามองแผนที่ขนาดใหญ่ตรงหน้านิ่งๆราวกับรูปปั้น ฝ่าบาทได้เวลาเสวยยาแล้วพะยะค่ะขันทีเถากล่าวเสียงเบา อืมอิงซื่อตอบคำขันทีเถารับยามาจากเด็กในวังใช้ช้อนตักใส่ปากจากนั้นจึงจะป้อนให้อิงซื่อ จู่ๆอิงซื่อถามขึ้นได้ข่าวจากท่านมหาเสนาบดีฝ่ายขวาบ้างหรือไม่ ปิดบังฝ่าบาทไม่ได้เลยจริงๆได้ยินว่าท่านแม่ทัพเจ้าจับท่านมหาเสนาบดีฝ่ายขวาเป็นตัวประกันพะยะค่ะเมื่อเห็นว่าเขาดูสงบขันทีเถาจึงพยายามพูดคุยกับเขาบ่าวบังอาจปากมากท่านมหาเสนาบดีฝ่ายขวาจิตใจอ่อนโยนเกรงว่าคงจะเกลี้ยกล่อมท่านแม่ทัพเจ้าไม่สำเร็จแต่กลับปล่อยตัวเขาไป กว่าเหรินยังไม่เลือน อิงซื่อดื่มยาทั้งหมดรวดเดียว ปล่อยให้ขันทีเถาเช็ดมุมปาก เขานึกว่าตัวเองปรารถนาดีแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นแค่การล่อลวง เจ้าเคอไม่มีทางต่อต้านความตั้งใจของซ่งหุยจิน คราวนี้ต้องขอบคุณคำเกลี้ยกล่อมอย่างจริงใจของเขา อิงซื่อกล่าว นอกจากเขาแล้วไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทำให้เจ้าเคอกลับมาด้วยความเต็มใจ ฝ่าบาททรงพระปรีชา ขันทีเถาค้อมตัวเอ่ย หากทูหลีจีรู้เข้าโครงเรื่องของอิงซื่อทั้งหมด จะไม่ทำการเคลื่อนไหวเช่นนี้แน่ เขาเพียงแค่สับสนอิงซื่อป่วยหนักหลายอย่างไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นเขาจึงแสดงให้เห็นว่าเขาปฏิบัติต่อชูหลีจีในฐานะพันธมิตร ให้เขาเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่ละเลยต่อตัวเองก็เท่านั้น แผนครั้งสุดท้ายของกว่าเหรอนี้นะอิงซื่อหลับตาลงช้าๆ คำพูดขาดหายขันทีเถารอเนิ่นนานก็ได้ยินเพียงเสียงหายใจหนักหน่วงและเป็นจังหวะของอิงซื่อ จึงรู้ว่าเขาผอล้ออยหลับไปอีกแล้ว